ใครได้ดูข่าวผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งที่เขายิงคนตายไป5 คนไหมคะ ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งอะ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนี่แหละค่ะประมาณว่า4-5 วันมานี่แหละ4-5 วันหรือประมาณอาทิตย์หนึ่งที่แล้วนี่แหละค่ะจะมีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งไม่สาไม่รู้หรอกว่าเขามีปัญหาอะไรยังไงนะคะแต่ว่าเขายิงคนจน5 คนอะเขายิงไปเรื่อยๆนะ คือคนเราจะฆ่าคนตาย1 คนหรือฆ่าคนตาย5 คนโทษก็ เท่ากันเท่านั้นนะ โทษมีค่าเท่ากับฆ่าคนตาย1 คนเหมือนกันประเทศไทยจำคุก20 ปีจำคุกตลอดชีวิตโทษจำคุกตลอดชีวิตคือจำคุก20 ปีค่ะถ้าคิดว่าคุ้มก็ทำไปคนเราทำความผิดนะคะ ความอดทนของคนมันมีขีดจำกัดนะ
หลายคนก็ถามว่าเป็นไปได้หรือเปล่า ที่คนนั้นคนนั้นจะเอาออกมาอะไรประมาณนี้นะทุกคน ป้าก็ไม่ทราบหรอกนะไม่ทราบ ว่าใครเอาออกมานะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่า บางส่วนที่เรา พอนั่นนะ แม่นหยังมาหัวยังอยู่นี่บาน
แล้ว
โอ้สวยเลย
ไปสารคาม
น้ำมันมาแล้วบ่
มาแล้ว
โอ้มาแล้วเหรอบนยาสิ มาห้องกระจุ่มโลด ไม่บอกเลยเมื่อวานขึ้นรถมาไม่บอกหนูเลย
ยาชีเท่า คือไหลเลยหมด
<laughs> มันแม่นนี่คือเรื่องล่ำมันละยาชีนะ โอ้น่ะเสือก็ไล่มาแต่ไกลเลย โอเคทุกคนเข้าเรื่องก่อนเดี๋ยวไปดูงานลำกันก่อน ก็ไอ้ด้วยนิสัยนะด้วยนิสัยของ ใครบางคนเนี่ยทุกคนจะเป็นคนที่ ถ้ามีอะไรที่มันแบบ เพื่อความสะใจเนี่ยนะ 100% นางจะเล่านางจะเผย นางจะเปิดทุกคน อะไรที่เป็นแบบอะไรที่เป็น ไม่ใช่ว่าข้อได้เปรียบของใครนะ คืออะไรที่แบบนางคันปากอยากจะพูดอะทุกคน อย่างเช่นว่า นินทาพ่อแม่นินทาญาติพี่น้องนินทาเพื่อน หรืออะไรพวกเนี้ยที่เป็นอะไรที่มันแบบ คือฝั่งตรงข้ามไม่โอเคอะแล้วเขารู้สึกว่า เขาเห็นแล้วว่าอีกฝั่งตรงข้ามเป็นอย่างนี้เนี่ยเพื่อให้อีกฝั่งที่ ไม่เข้าพวกกับนางอ่ะกับเธอกับใครวะพูดถึงใครไม่รู้เหมือนกัน นางก็จะแบบคือปากนี่อยู่ไม่สุขก็จะเผยจะเป็นคนที่ใส่อย่างนั้นจะเป็นคนที่ใส่อย่างนั้นจะเป็นคนแบบ ชอบเอา เรื่องของคนอื่นเนี่ย โดยเฉพาะของคนที่ตัวเองแบบ รู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจหรือแบบเพื่อความสะใจของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คือเอาออกไปโดยที่ไม่คิดพูดออกไปโดยที่ไม่คิด นำเสนอออกไปโดยที่ไม่คิด เพราะว่าต้องการแค่ความแบบอยากให้ผู้อื่นเขาแบบ กระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำคนที่เขาไม่ชอบ ประมาณนั้นเลยชอบเป็นคนระบาย ชอบเป็นคนระบายแต่ว่า มักจะระบายในส่วนของตัวเอง มักจะระบายในส่วนความรู้สึกที่แบบชอบทำกับตัวเอง ไม่สนว่าความชอบทำกับคนอื่นเนี่ยจะออกมาแนวไหน แต่ในแนวว่าโดนกระทำอย่างนั้นโดนแบบ สมมติว่าคนนั้นคนนี้ไม่สนใจไม่รักไม่แคร์อะไรเงี้ยนางจะพูดในส่วนเนี้ยให้คนอื่นฟังให้คนอื่นฟังเป็นคนแบบนั้นโดยที่ไม่ได้มองว่า ต้นสายปลายเหตุที่ ตัวเองคิดเนี่ย จากความน้อยเนื้อต่ำใจจากความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จากความทำให้ตัวเองมีปมด้อยอ่ะทุกคน ไม่ได้ถามถึงไม่ได้นึกถึงต้นสายปลายเหตุ นึกถึงแต่ว่าตัวเองโดนตัวเองโดนรังแก ตัวเองโดนคนนี้ไม่รักตัวนี้โดนคนนี้ไม่รัก ตัวนั้นก็โดนโกงตัวนี้ก็โดน เนี่ย ไม่ได้มองมุมอื่นเลยมองแค่มุมตัวเองโดนมองแค่มุมตัวเองโดนมันก็เลยเป็นเหมือนกับอคติในชีวิตเขาไปเลยในชีวิตเขาไปเลยแล้วทีเนี้ย จังหวะไหนโอกาสไหน ที่ เขาแบบ จะทำได้อะทุกคน รับรองนะคะ ออกหมด ออกหมดแต่ออกในแนวของตัวเองนะ ไม่ได้ออกในแนวเป็นกลางไม่ได้ออกในแนวแบบมองเหตุมองผลนะออกในแนว เขาเรียกว่าอะไร แต่แนวเข้าข้างตัวเองก็คงได้ แต่แนวแบบ ตัวเองไม่เคยผิดเลยเนี่ยก็ได้ แต่ที่พูดออกไปให้คนอื่นเขาฟังเนี่ยก็คืออยากให้คนอื่นเขาโอเคด้วยนี่เป็น โรคชนิดหนึ่งหรือเปล่า ไม่น่าใช่ เพราะว่ามันเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เรื่องแบบเนี้ยเรื่องแต่เรื่องเล็กๆเรื่องเล็กๆก็เป็นแบบเนี้ย ตั้งแต่ไหนแต่ไร ชอบไปพูดว่า คนนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้นะคิดอย่างนี้กับเราคนนั้นคนนี้คิดไม่ดีกับเราอย่างนี้คือเหมือนกับคนแบบ เหมือนคนแบบ คิดในโลกของตัวเอง แล้วก็เอาไปพูดให้คนอื่นเขาฟังตัวเองคิดแล้วเอาฟังทั้งที่ความเป็นจริงน่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่นางเอาไป นางไหนวะ ไม่รู้นางไหนไม่มีนางทุกคนมันไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองคิด คือมันมีต้นสายปลายเหตุ ใช่ไหม แต่นางไม่คิด ใครไม่คิดวะ ไม่มีนางทุกคนนางด้วง ดักแด้ดักแด้ต้นกล้วยดักแด้ดักแด้ใบตอง ดักแด้อะไรไม่รู้ สัพเพเหระเล่าเรื่องไปก็คืออยากจะบอกว่าด้วยนิสัยและมีความมีอคติในใจ และอยากจะส่งต่ออคติที่ตัวเองมีนะ ให้คนอื่นได้รู้ได้รู้ได้รู้ นางเปิดแน่นอน เพื่อความสะใจของตัวเองเพื่ออยากให้คนอื่น ได้ เห็นด้วยว่าสิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ย คนนั้นก็ต้องมีเห็นด้วยคนนี้ต้องเห็นด้วยคือมันหาพรรคพวกอะทุกคนมันหาแนวร่วม มันหาแนวร่วมแต่ถ้าคนที่ เขาคิดเองมีเหตุมีผล ตามเหตุตามผลเนี่ยเดี๋ยวเขาก็คงจะแบบไปหาข้อเท็จจริงไปหาอะไร อย่างเช่นคนในพื้นที่อะไรเงี้ยใกล้ๆ ก็อาจจะถึงแม้ว่า นางจะพูดไปพูดไปเนี่ยแต่ถ้าคนที่อยู่ใกล้ๆแล้วเห็นเรื่องราวจริงๆเนี่ย โอกาสเชื่อก็จะน้อยแต่ถ้าคนอยู่ข้างนอกใกล้ๆไม่ได้อยู่ใกล้ๆคนที่พูดนะ ก็อาจจะแบบเฮ้ยมีเอ๊ะมีอะมีอะไรบ้าง นอกจากคนที่ เหมือนกัน ออกแนวคล้ายๆกันก็จะแบบ แนวเตรียมถล่มอะไรประมาณนี้แนวเตรียมแบบ เออว่ะเออว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็จะ ไปด้วยกันได้ไปด้วยกันได้แต่ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยนิสัย และก็ความมีอคติแล้วก็ความอยากจะเหยียบย่ำซ้ำเติม มีความที่จะ อยากเอาชนะ โอกาสที่จะเป็นคนที่เปิดเผยเนี่ย เรื่องราวต่างๆเนี่ย 99.99% ทุกคนยิ่งกว่าทองอีกนะ สำหรับ ใครไม่รู้แล้วก็เรื่องอะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อยากไม่คน คลิปนี้ก็คือไม่มีอะไรทุกคน ล่องลอยไปเหมือนฝุ่นขนนี่แหละเหมือนฝุ่นขนไปเรื่อยๆ